แล้วสิเรียกตัวตายออกเด้อเด้อ เนี่ยมันแยกกันหลาย มันตายตัวเนี่ย อ้าย ปลากดตัวนี้
ตัวนึง
ปลากดใหญ่ ทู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 
ตายมันตัวงาม
นี่นะ นี่ไง เดี๋ยว กำลังสรุปเสร็จแล้ว น้ำมาใส่ น้ำมาใส่
ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาใส่เบ็ดแหย่เขียดครับผม กับหมายนี่ครับ หมายน้ำลงครับผม เพราะว่าปกติเป็นนาเขานะครับ หม่องนี้ เขาตายเบิดครับ น้ำท่วมมาเป็นเดือน 2 เดือนนะครับนี่ ผมไม่ใส่หม่องเป็นแปลนนี่ครับ นี่ครับ หลังแรกเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวแรงลุ้นกันนะครับผม ให้มีตัวหรือเปล่า กับหมายข้างหลังผมนะครับ เป็นทุ่งบักกว้างนะครับ เบ็ดท่านเบิดได้ครับเนี่ย ได้ยินเสียงกั๊วว่าที่ใดครับ โอ้ อีหลีอะ แม่นๆ นะครับผม ถืกอีหลีอะ ไม่เขียดถึงสายเบ็ดเลย อู้ ช่อนผม ช่อน ลุ้นปน ลุ้นปน ตัวแม่ครับ มันมานะครับ เก็บครับผม ลุ้นกันหลังต่อไปครับ ดวงอาทิตย์กำลังสิลงครับผม เบ็ดเรียกสองหลังครับ มาเบิ่งหลังนี้ครับผม ดูว่ารู้สึกว่าถืกปลาแล้วครับ แม่นเดียวผม มาอี รวบ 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 อู้ ถืกยิงเป็นนะครับ โอ้ ตัวหน่อยครับผม ช่อนหน่อยครับ ลุ้นปนครับผม ลุ้นปน เก็บครับผม เก็บครับ มันมัน มาเบิ่งหลังนี้ผม ใส่เงียไปมันหันนี่ครับเนี่ย โอ้ มันปลาคอสวบครับ สวยมันดึงเบ็ด เบ็ดอ่อนครับผม ย่างเบิ่ง เลาะเบิ่งยังมาเว้นครับผม เงียอยู่ต่ำมาขึ้นนะ โอเคครับ ผมมักใส่จังซี่ครับผม หม่องน้ำไหลจังซี่ครับ เอ้า โดนอีหลีครับผม หม่องน้ำไหล เอ้า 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 แต้มใหญ่ไหมครับ อู้ ลุ้นปนครับผม นี่ครับผมมักใส่เบ็ดหม่องน้ำไหลจังซี่ครับ ปลาเนี่ยมากินปลาน้อยครับ ปลาน้อยมันมาท่ออยู่สิ ผมใส่สองฝั่งนะครับ น้ำไหลจังซี่ เก็บครับผม ใส่เบ็ดเรียบร้อยครับผม สิย่างยามกลับเบิ่งนะครับ มีเขาพอเส้นครับผม <laughs> น้ำมันท่วมเป็นเดือน 2 เดือนครับ เป็นนานะครับ เดี๋ยวใส่บ่งคือเป็นเบ็ด โอ้ เบ็ดหมู ผมพี่น้อง ท่านผู้ชม เบ็ดหมูครับ โอ้ย กินแล้วเหรอ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้ คันโกงครับ ตัวนี้บ่ครับ ลุ้นกันครับผม โอ้โห อุ้ย สวยๆ ผม สวยๆ ครับ สวยๆ ครับผม ใส่ 5 ขีดครับตัวนี้ อุ้ย หมานๆ ตะเวนนะครับ ดวงอาทิตย์ท่านตกดินเลย หมานล่ะ หมานครับผม หมาน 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 เก็บนะครับผม เก็บนะครับ อู้ เป็นแปลนนำตะเวนนะครับ มองไง นู่นผมมีเขาพ่อหน่อย เขาตายไปครับ เก็บครับผม ตอนนี้จากไฮ่นาครับผม มาลุ้นกันน้ำคลองครับตอนนี้ น้ำคลองสั้นครับ โอ้ นี่คือเป็นสีหมอบ โอ้ พูดอะ สั้นครับ โอ้โห นำอีกแล้วผม นำอีกแล้วครับ ตะเวนนะครับ <laughs> ลุ้นปนครับผม ลุ้นปน อุ้ย แต่ไม่สวย เก็บครับผม เก็บ โอ้ คลองสั้นอีหลีเลยครับ พ่อแม่พี่น้องผมนะ อย่างน้อยครับผม ไปเบิ่งกันต่อน้ำคลองครับผม ใส่น้ำหนทางน้ำคลอง โอ้ ติดกันอีกแล้ว มันปลายังครับ โอ้โห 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 อุ้ย โดดครับผม โดดครับ ลุ้นปนครับผม ปลาช่วงนี้มีแต่ลุ้นปนครับ ปลายังเป็นลุ้นปนครับ โอ้ นำตะเวนเหรอครับผม อี ตัวมีใส่รุ่นนี้ครับผม เก็บนะครับ เก็บลงสอบไป มาเบิ่งรอบเอามาแต่หัวเว็นครับผม รอบมาแต่หัวค่ำ มาได้เบิ่งครับ ปลาตัวยิ้มเลย ถืกยามเว็นนะครับเนี่ย โอ้ นี่ครับ ลุ้นปนครับ มีลุ้นปน ตาย ตัวน้อยหลายครับ ลุ้นปน ลุ้นปน ตัวนี้แค่นี้ครับผม โอ้ โดด โดด ไปแล้ว ไปแล้ว <laughs> เขาสั่งกัน โอ้ เขา เอาผม รอบหัวเว็น